เช่าพระบ้านหลายสิบองค์ ราคาหลักพัน จะได้อะไรบ้าง และคุ้มหรือไม่ ไปติดตามกันครับ
ติดต่อเราได้ที่ Facebook แฟนเพจ พระบ้าน พระเหมา
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระบ้านพระเหมาอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็เหมาพระบ้านๆมาก็ 20 กว่าองค์นะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ องค์แรกครับนี่ได้องค์นี้มานะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ดูขอบนะครับ ด้านบน ก็ถือว่าหลวงพ่อโสธรนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวยดี องค์ที่สองนะครับ เป็นพระปิดตาครับ องค์ที่สามสมเด็จนะครับ สมเด็จนะครับ ทรงเกศชโยนะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์นี้เป็นชูชกนะครับ ชูชกเนี่ยก็เด่นเรื่องการขอลาภขอทรัพย์ขอโชคนะครับ ใครสายชูชกนี่ก็ต้องน่าบูชานะครับโอเค องค์ที่ห้า พระเนื้อดิน เนื้อผง สามชั้นนะครับ ก็คือชุดนี้มีน้อยนะครับ ก็คือจะเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างนานหน่อยนะครับ ถ้าชุดไหนมีเยอะก็อาจจะต้องไปเร็วนิดนึงนะครับ ชุดนี้มีน้อยก็ให้เห็นรายละเอียดหน้าหลังขอบได้หมดนะครับ องค์นี้นะครับ พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ องค์นี้หลวงพ่อทวดนะครับ หลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ เทพแห่งความมั่งคั่งและนี่จะเป็นขอบ องค์นี้นะครับก็เป็นพระผงปักวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับก็ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ3ชั้น นี่เป็นขอบ อันนี้ด้านหลัง นี่ขอบอีกด้านนะครับ องค์นี้ก็พระสมเด็จ องค์นี้เป็นพระสังกัจจายน์ องค์นี้นะครับก็เป็น พระพุทธชินราช ด้านหลังเป็นแม่นางกวัก ขอบเป็นแบบนี้ องค์นี้ก็ทรงพระสมเด็จ นี้นะครับก็จะเป็นพระศิวลี ก็คืออยู่ในกรอบนะครับพร้อมใช้พร้อมบูชาได้เลยนะครับขึ้นคอได้เลย ถือว่าโอเคนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นพระศิวลีเหมือนกันแต่อีกปางหนึ่งนะครับ ก็ใครสายโชคลาภนี่ก็น่าบูชา นะครับ องค์นี้ก็เป็น พระสมเด็จวัดปากน้ำนะครับ โอเค องค์นี้ก็เป็นแม่นางกวัก องค์นี้ อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะดูยากนิดนึง องค์นี้ก็เป็นแม่นางกวัก องค์นี้ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ องค์นี้จะเป็นพระศิวลีองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระสไตล์พระสมเด็จ อีกองค์หนึ่ง องค์นี้ครับหลวงพ่อโสธร องค์นี้นะครับก็เป็นพระพิฆเนศ องค์นี้ก็เป็นพระศิวลีอีกองค์หนึ่ง องค์นี้ก็เป็นพระสังกัจจายนะครับ อีกองค์หนึ่ง องค์นี้ก็พระสมเด็จอีกแล้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระเนื้อผง นี่สมเด็จทรงเกศชโยนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็เป็นพระสมเด็จองค์สุดท้ายนะครับดูดี นะครับก็ประมาณน่าจะ20กว่าองค์นะครับท่านใดสนใจจะยกจะแยกก็ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมาก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ